เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงตำราจีนของคนเกิดปีขาล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีขาล คนที่เกิดปีเสือมักเป็นคนกล้าหาญไม่กลัวใครชอบการแข่งขันจึงกล้าลุยทั้งเรื่องใช้สมองและใช้กำลัง คุณมักมองโลกในแง่ดีมีความเป็นผู้นำแถมเป็นคนเก่งจึงมีคนยกย่องในความสามารถของคุณอยู่ทุกที่ คนปีขาลเป็นคนใจกว้างอบอ้อมอารีก็จริงแต่หากมีใครรังแกก็จะกลายเป็นคนดุ ดื้อรั้นไม่ฟังใครและสามารถจะตอบโต้กลับไปอย่างรุนแรง ด้านการงานและการเงินเมื่อเสือเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าป่ามีอาณาจักรของตัวเองลึกๆแล้วคุณจึงไม่ชอบเป็นลูกน้องใครไม่ชอบให้ใครมาชี้นิ้วสั่งเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ศักดิ์ศรีสำคัญกว่าแม้จะลำบากแสนสาหัสคุณก็จะไม่ยอมก้มหัวให้กับคนที่คุณไม่ยอมรับนับถือ ถ้าทำงานแล้วเจ้านายไม่ให้เกียรติคุณจะลาออกมาหางานใหม่โดยไม่คิดมาก คุณไม่ใช่คนโลภไม่ชอบสะสมเงินทองและชอบชีวิตที่สบายใจประมาณว่าความสุขมีได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องทำงานอย่างทนทุกข์แล้วค่อยเอาเงินไปซื้อความสุขมาชดเชยทีหลัง คุณมักใจกว้างกับเพื่อนฝูงเสมอแต่ถ้าใครพูดจาไม่เข้าหูคุณก็พร้อมที่จะควันออกหูเช่นกันแต่สำหรับคนที่คบกันมานานจะรู้ว่าคุณเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วไม่มีอะไร คุณเป็นคนจริงจังกับเรื่องความรักรักใครรักจริงแต่เดี๋ยวเดียวก็เบื่อแล้วเข้าตำรารักง่ายหน่ายเร็วแถมเวลาเลิกกันแล้วคุณก็จะสามารถหาคนใหม่มาดามหัวใจได้เร็วมาก คนที่เกิดปีขาลเป็นคนธาตุไม้ซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะตับถุงน้ำดีเส้นเอ็นตา คุณจึงต้องหัดใจเย็นอย่าโกรธบ่อยมิฉะนั้นตับจะไม่แข็งแรง คนเกิดปีขาล ธาตุไฟ หรือเสือในป่า สำหรับผู้ที่เกิดปีขาล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุ สามสิบเก้า ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลรอบอายุนี้ เมื่อมาถึงปีมะเส็ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถูกจัดให้เป็นอีกหนึ่งราศีปีชง ดังนั้น พลังไม่ดีจึงปกคลุมเรือนชะตา ทั้งยังปรากฏกลุ่มดาวร้ายโคจรเข้ามาก่อกวนแผ่อิทธิพลร่วมอยู่ด้วย ซึ่งจะส่งผลให้เกิดปัญหาขัดแย้งและมีปากเสียงขึ้นได้ง่าย หน้าที่การงาน รวมถึงธุรกิจการค้า เกิดปัญหาความยุ่งยากวุ่นวายถาโถม ไม่สามารถดูแลให้เสร็จสิ้นในคราวเดียว ทั้งบริวารก็จะก่อเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ ดังนั้น ทุกกิจกรรมการงานในปีนี้ คุณควรมองให้ชัดเจนก่อนลงมือ อีกทั้งไม่ควรก้าวก่ายการงานของผู้อื่น นอกเหนือจากนี้ มีสิ่งสำคัญ คือการระวังควบคุมมารยาทและพฤติกรรมของตนเอง ทั้งท่าทาง กริยา คำพูด บางครั้งคุณแสดงออกไป แต่ไม่ได้คิดอะไร แต่คนอื่นอาจจะมองและเกิดความรู้สึกว่าคุณกำลังเหน็บแนม หรือดูถูกเขา ทำให้อีกฝ่ายผูกใจเจ็บ จะกลายเป็นสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว บางครั้ง บางเรื่อง การพูดน้อย คือไม่พูดทุกเรื่องที่คิด อาจจะปลอดภัยกว่า นอกจากนี้ สิ่งที่คุณไม่อาจประมาทละเลย คือเรื่องความปลอดภัยของสมาชิกในครอบครัว ระวังสุขภาพของคนในบ้าน ทั้งผู้สูงอายุและเด็ก อีกทั้งปีนี้ คุณมีเกณฑ์จะต้องไว้ทุกข์ให้ญาติผู้ใหญ่ แต่อย่างไรก็ดี ดาวฟ้าอุปถัมภ์ก็จะช่วยเหลือบรรเทาได้ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่ง ก็คงแล้วแต่บุญกรรมของแต่ละท่าน ดังนั้น ช่วงต้นปี เพื่อให้หลายเรื่องลงตัวได้โดยราบรื่น เจ้าชะตาควรหาเวลาไปไหว้พระไหว้เจ้า ไหว้ขอพรต่อองค์เทพไท้ส่วย เพื่อสะเดาะเคราะห์ บรรเทาภัย เมื่อคุณคิดดี ปฏิบัติดี ก็จะได้สิ่งที่ดีตอบ อีกทั้งพระเจ้าช่วยคุ้มครอง จะช่วยลดอุบัติเหตุเพศภัย ผ่อนจากหนักให้เป็นเบา ด้านการงาน ปีนี้ แม้การงานการค้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหา แต่บางช่วงเวลาก็บังเกิดความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ดังนั้น คุณต้องเพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน หมั่นพัฒนาความรู้ เพิ่มทักษะให้ตัวเองเสมอ จึงจะเห็นผลงานเป็นรูปธรรม หรือตัวเลขรายรับที่งอกเงย แต่ก็ต้องทำงานอย่างตรงไปตรงมา ดังคำกล่าวที่ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน เพราะหากอีกฝ่ายจับได้ นั่นหมายถึงชื่อเสียงที่สั่งสม พังครืนลงไปต่อหน้า นอกจากนี้ในการทำงานคุณควรสื่อสารสื่อความให้ชัดเจนผลงานที่ออกมาจะได้ไม่ผิดพลาดซ้ำซากกลายเป็นปัญหาหนักอกโดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานของคุณจะติดขัดมีอุปสรรคมากได้แก่ เดือนสี่จีนห้าพฤษภาคมถึงสี่มิถุนายนเดือนห้าจีนห้ามิถุนายนถึงหกกรกฎาคมเดือนเก้าจีนแปดตุลาคมถึงหกพฤศจิกายนและเดือนสิบเอ็ดจีนเจ็ดธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงสี่มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การทำงานช่วงเวลาดังกล่าวระวังถูกหลอกรวมทั้งการลงนามในเอกสารสัญญาใดๆเกี่ยวกับงานควรจะใจเย็นตรวจให้ละเอียดก่อนเซ็นโดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานและการลงทุนของคุณจะมีทิศทางที่ดีได้แก่ เดือนสองจีนห้ามีนาคมถึงสามเมษายนเดือนหกจีนเจ็ดกรกฎาคมถึงหกสิงหาคมเดือนแปดจีนเจ็ดกันยายนถึงเจ็ดตุลาคม และเดือนสิบจีนเจ็ดพฤศจิกายนถึงหกธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านโชคลาภ ดวงการเงินของเจ้าชะตาปีนี้ถือว่ารับจ่ายเท่าทันกัน กล่าวคือแม้คุณจะมีรายรับหลั่งไหลเข้ามางดงามแต่ก็จะปรากฏรายจ่ายปัจจุบันที่รออยู่มิใช่น้อย ดังนั้นจึงควรประหยัดมัธยัสถ์จัดสรรส่วนที่ต้องใช้ลงทุนหมุนเวียนและแบ่งส่วนหนึ่งสำหรับเก็บออมบ้างจะได้มีเงินสำรองในยามฉุกเฉิน เดือนที่โชคลาภการเงินตกต่ำและคุณควรระมัดระวังการใช้จ่ายคือ เดือนสี่จีนห้าพฤษภาคมถึงสี่มิถุนายนเดือนห้าจีนห้ามิถุนายนถึงหกกรกฎาคมเดือนเก้าจีนแปดตุลาคมถึงหกพฤศจิกายนและเดือนสิบเอ็ดจีนเจ็ดธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงสี่มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในช่วงดังกล่าวคุณไม่ควรให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินหรือรับค้ำประกันแทนผู้อื่น อย่าละโมบโลภมากจะเป็นเหยื่อมิจฉาชีพได้ง่ายทั้งควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปเกี่ยวข้องในธุรกิจที่หมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายจะส่งผลให้เดือดร้อนมีภัยตามมา ส่วนเดือนที่การเงินของคุณราบรื่นสดใสได้แก่ เดือนสองจีนห้ามีนาคมถึงสามเมษายนเดือนหกจีนเจ็ดกรกฎาคมถึงหกสิงหาคมเดือนแปดจีนเจ็ดกันยายนถึงเจ็ดตุลาคม และเดือนสิบจีนเจ็ดพฤศจิกายนถึงหกธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านครอบครัว ปีนี้ดวงครอบครัวลุ่มลุ่มดอนดอนแม้ในบ้านจะมีเรื่องที่น่ายินดีมีข่าวดีมาเยือน และอาจจะมีการงานอันเป็นมงคลเกิดขึ้น แต่เนื่องจากชะตาคุณได้รับพลังชงปะทะบางส่วนจากปีมะเส็งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณจึงควรระวังบริวารสร้างเรื่องวุ่นวายให้เดือดร้อนรวมถึงให้เพิ่มความระมัดระวังความปลอดภัยในบ้านโดยเฉพาะควรใส่ใจดูแลต่อสุขภาพของผู้สูงอายุอย่างใกล้ชิด ที่สำคัญต้องระวังพฤติกรรมอย่าอวดตัวหรือออกหน้าทำตัวเด่นกว่าผู้อื่นรวมถึงคำพูดคำจาก็ต้องระวังอย่าพูดข่มหรือพูดกระทบกระเทียบผู้อื่นเนื่องจากมีคนไม่พอใจอยู่ระวังจะทำให้ประสบภัยโดยไม่รู้ตัว โดยเดือนที่คุณต้องเพิ่มความระมัดระวังคือ เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคมถึงสี่มิถุนายนเดือนห้าจีน ห้ามิถุนายนถึงหกกรกฎาคมเดือนเก้าจีน แปดตุลาคมถึงหกพฤศจิกายนและเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ดธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงสี่มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระวังเหตุขัดแย้งจากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ระวังอุบัติเหตุทั้งในบ้านและนอกบ้านทั้งควรระวังภัยจากมิจฉาชีพ นอกจากนี้คุณก็ไม่ควรเอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องความขัดแย้งระหว่างเพื่อนฝูงบางครั้งการวางเฉยไว้บ้างจะดีกว่ายามเกิดเรื่องแล้วเดือดร้อนถึงคนที่บ้าน ด้านความรัก เรื่องความรักของเจ้าชะตาปีนี้ค่อนข้างผันผวนไม่นิ่งมักจะเกิดปากเสียงกระทบกระทั่งกันอยู่เสมอ สำหรับผู้ที่ยังไม่มีคู่ครองปีนี้ถือเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่จะมีคู่ครอง แต่เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากดาวมารท้อหวยเข้ารังควานหมายความว่ารักที่เจอจะเป็นประเภทรักชั่วคราวที่ผ่านมาแล้วผ่านไปหรืออาจพบรักกับอีกฝ่ายตามแหล่งสถานบันเทิงยามค่ำคืนซึ่งโอกาสจะกลายมาเป็นคู่จริงจะมีน้อยมากหรือไม่ควรเลือก หรือสำหรับบางคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วแต่ไปติดใจกับคนในสถานบริการก็จะนำมาซึ่งปากเสียงกับตัวจริงที่บ้านโดยเฉพาะช่วงเดือนที่ความรักของคุณจะประสบปัญหาเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายได้แก่ เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคมถึงสี่มิถุนายนเดือนห้าจีน ห้ามิถุนายนถึงหกกรกฎาคมเดือนเก้าจีน แปดตุลาคมถึงหกพฤศจิกายนและเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ดธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงสี่มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบเก้า ช่วงดังกล่าว คุณควรวางตนอย่างมีสติและหนักแน่น ระวังพฤติกรรมตนเอง อย่าให้เรื่องเล็กบ่อนทำลายเรื่องใหญ่ ทั้งไม่ควรยุ่งเกี่ยวในครอบครัวของผู้อื่น หลีกเลี่ยงการเที่ยวตามสถานบันเทิงเริงรมย์ต่างๆ ที่ล้วนแต่นำมาซึ่งโรคภัยและปัญหาติดตามมา ด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพของเจ้าชะตารอบอายุนี้ปีนี้ไม่ค่อยดี ระวังโรคแพ้อากาศ โรคปวดศีรษะ โรคกระเพาะ โรคลำไส้อักเสบ โรคติดเชื้ออื่นๆ รวมถึงการสะสมความเครียด ประกอบกับการพักผ่อนไม่เพียงพอ จะก่อโทษ เกิดโรคภัยขึ้น นอกจากนี้ คุณควรเพิ่มความระมัดระวังอุบัติเหตุระหว่างการเดินทาง โดยเฉพาะหลังงานเลี้ยงสังสรรค์ ที่มีการฉลองด้วยการดื่มสุรา ก็พึงเลี่ยงการนั่งหลังพวงมาลัยโดยเฉพาะช่วงเดือนไม่ดี ที่คุณควรเอาใจใส่ดูแลต่อสุขภาพอย่างใกล้ชิด ได้แก่ เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึงหกกรกฎาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ดธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงสี่มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระวังอุบัติเหตุทั้งระหว่างการทำงาน และการเดินทางสัญจร ระวังจะเกิดการเจ็บป่วยแบบกระทันหัน ฉะนั้น หากคุณรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติใดในร่างกาย ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยรักษา ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีขาล ธาตุไฟ ได้แก่ แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า สาม หก ห้า วัตถุมงคลประจำปีขาล ได้แก่ พระธรรมจารย์ถังซัมจั๋ง สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออก ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู